เรื่องของการเลี้ยงไก่กระทง ไก่กระทงหรือไก่เนื้อนะครับมันอาจจะมีความหมายเหมือนกันหรืออาจจะมีความหมายต่างกันนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครจะให้คำนิยาม สำหรับความหมายนะครับไก่กระทงนะครับหรือว่า broiler หมายถึงไก่ ที่เลี้ยงเพื่อกินเนื้อเป็นหลักเลี้ยงเพื่อวัตถุประสงค์เอาเนื้อเป็นหลักอายุในการเลี้ยงนี่สั้นซึ่งปัจจุบันนะครับไก่กระทงเนี่ยนะครับหรือว่าไก่เนื้อเนี่ยนะครับได้รับการพัฒนาพันธุ์ได้รับการปรับปรุงพันธุ์ขึ้นมาให้มีลักษณะที่โตเร็ว ให้เนื้อมาก อายุในการเลี้ยงนี่สั้นลงนะครับแล้วก็สามารถที่จะบริโภคได้ตั้งแต่อายุตั้งแต่28วันจนถึง60วัน ก็คืออายุประมาณ1เดือนถึง2เดือน อันนี้วิวัฒนาการคุณลองดูนะครับผมเอาให้ดูว่าในปี1957เนี่ยนะครับไก่ ที่เลี้ยงอายุ56วันเนี่ยนะครับน้ำหนักตัวจะอยู่ที่905กรัม ไม่ถึง1กิโลกรัม ปี1978นะครับน้ำหนักตัวจะอยู่ที่ 1.8 กิโลกรัมแล้วก็กลายมาเป็น 4.2 กิโลกรัมในปี 2005 ไปนี่คือวิวัฒนาการของการปรับปรุงพันธุ์ไก่เนื้อในปัจจุบัน ทีนี้ไก่เนื้อ Meat Type Chicken Broiler กับ Meat Type Chicken Meat Type Chicken เนี่ยเป็นไก่ที่เลี้ยงและก็ขุนเพื่อบริโภคเนื้อเป็นหลัก ไก่เนื้อเนี่ยเป็นคำเรียกรวมๆสัตว์ชนิดไหนก็แล้วแต่ถ้าเกิดเลี้ยงเพื่อวัตถุประสงค์ในการบริโภคเนื้อก็เรียกว่าสัตว์ให้เนื้อ นะครับแล้วก็ขุนนี่ก็คือการ เลี้ยงการให้อาหารการดูแลเพื่อที่จะ ให้สัตว์นั้นโตเร็ว แล้วก็บริโภคได้เร็วโดยบางยิ่งวัตถุประสงค์ก็คือการบริโภคเนื้อ เพราะนั้นนะครับไก่เนื้อเป็นคำเรียกรวมๆซึ่งในไก่เนื้อตัวนั้นนะครับมันอาจจะประกอบไปด้วยไก่ตัวผู้ ที่นำมาขุน เพื่อบริโภคเนื้อ หรืออาจจะเป็นไก่พื้นเมือง ที่นำมาขุนเพื่อบริโภคเนื้อเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมแล้วเนี่ยนะครับก็คือไก่กระทงก็คือไก่เนื้อ อันนี้เหมือนที่บอกนะครับวิวัฒนาการนะครับเนื่องจากว่าศาสตร์ของการคัดเลือกพันธุ์ศาสตร์ของการปรับปรุงพันธุ์ ศาสตร์ในเรื่องของการเลี้ยงการจัดการ ศาสตร์ในเรื่องของโภชนศาสตร์และก็อาหารที่มันพัฒนาขึ้นมานะครับมันจะประกอบกันหมด จนทำให้ไก่จากอดีตเนี่ยนะครับที่อายุ56วันเนี่ยนะครับหรือว่า8สัปดาห์นะครับหรือว่า2เดือนเนี่ยนะครับจากน้ำหนัก905กรัม ที่อายุ2เดือน กลายมาเป็น 1.8 กิโลกรัม กลายมาเป็น 4.2 กิโลกรัมณปัจจุบัน อันนี้คือวิวัฒนาการเพราะฉะนั้นนะครับถ้าคุณสังเกตดูนะครับจากวิวัฒนาการของรูปร่างของไก่พวกนี้นะคุณจะสังเกตได้ว่าในระยะแรกเนี่ยมันจะเพรียว แล้วลักษณะของไก่เนื้อก็คือมันจะต้อง มีโครงร่างที่มีเนื้อมากนะครับพอโครงร่างที่มีเนื้อมากกล้ามเนื้อที่มันจะไปสะสมอยู่ได้หรือว่ากล้ามเนื้อที่มันจะเกิดอยู่บนร่างกายของไก่ได้มันมีอยู่2ส่วนแค่นั้นเองก็คือส่วนของน่องและสะโพกแล้วก็ส่วนของหน้าอกนะครับอันนี้คือบริเวณที่มีกล้ามเนื้อหลักๆเพราะฉะนั้นลักษณะของไก่เนื้อณปัจจุบันเนี่ยนะครับหรือว่าไก่กระทงณปัจจุบันเนี่ยนะครับรูปร่างมันก็จะกลายเป็นรูปสี่เหลี่ยม มันไม่เป็นรูปสามเหลี่ยมเหมือนไก่พื้นเมืองมันไม่เป็นรูปสามเหลี่ยมเหมือนไก่ไข่อันนี้มองด้านข้างก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้คุณจะสังเกตเห็นว่ามันไม่เพรียว